จับหางเอานะคะแม่แม่เดี๋ยวให้พี่ขุนใส่ให้เด็กๆต่อเอา มีดมมากินอีกนะคะพี่ขุน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ต้อนรับสู่ครอบครัวสามคุณนะคะ นี้ก็ วันที่สิบเก้าตุลาเนาะ วันคล้ายวันเกิดครบรอบสิบสี่ปีของพี่ขุนนะคะในช่วงเช้าเราก็จะมี ทำบุญตักบาตรนะคะนี่นะคะอันนี้ก็เป็นกับข้าวนะคะ ก็จะมีลาบหมู แล้วก็ของหวานนะคะตัวนี้จะเป็นลำไยกระป๋องนะคะจากป้าเจี๊ยบนะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะแม่แม่ แล้วก็จะมีปลานึ่งนะคะ ปลานิลนึ่งแล้วก็ ต้มต้มบัวค่ะเขาก็จะเอามาใส่อีกนะคะ มีกับข้าวเดี๋ยวกำลังทยอยทำนะคะนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะแม่ๆ บรรยากาศรอบๆ นี่ค่ะ
ไปนี้ เขาเรียกไป
นี่นะคะ
ไป
เด็กๆควานควานก็เก็บหลักทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงเช้าเราก็ จัดของเส้นปู่ย่าตายายนะคะที่ที่ตากลางบ้านตาตาหมู่บ้านเนาะ แล้วก็เส้นไหว้ประกำนะคะแต่ทั้งนี้ลูก จะจับมือช่างกลางก็ได้ เขาก็
เดินมาเออเดินมาเรื่อยๆ เออคนที่จับฝาบาทก็จับมือช้างให้วางด้วยเออ
เออจับมือช่าง จะให้น้องใส่นี่จะใส่
เอาตัวน้อยเข่าตามเลยเข่ามาจากอันแรกนั่น
ตัวน้อยจับหางพี่ก็ได้เมฆ
เอาตัวที่สอง ตัวที่สองเข่ามา
เอาเอา เอาเด็กๆมาจับหางช่างพี่คุณใส่เชือกเดียวก็ได้เออ
ตัวมาจาก บาทอันแรกนะ ไปทางนู้นตัวที่สองนั่น
เดี๋ยวให้แต่ตัวใหญ่ใส่ก็ได้จ้ะ
เออเอาแต่ตัวใหญ่ใส่ก็ได้
ได้ จับหางเอาจับหางเอาคุณทองจับหางพี่เอาให้พี่คุณใส่เชือกเดียวก็พอ เดี๋ยว จับหางเอานะคะแม่แม่เดี๋ยวให้พี่ขุนใส่ให้เด็กๆต่อเอา มีดมมากินอีกนะคะพี่ขุน เดี๋ยวหน่อยจับหางเอาลูกให้พี่ขุนใส่ก็พอเออ
เออไปใกล้จะสุดแล้ว
อืม ครับ อนุโมทนาบุญกับแม่ๆกับพี่คุณด้วยนะคะอันนี้ลูก อ่าเอาออกเลยค่ะหอม <laughs> มีดมอีกค่ะ
ก็
แค่นั้นเลยจ้ะแค่
ก็เป็นอันเสร็จพิธีในการใส่บาตร
แค่ เนี่ยก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องได้พักผ่อนก็จะได้ทำพิธีทางศาสนาต่อนะคะ แน่แน่ <laughs> ขอบคุณครับ ครับ ปีนี้โชคดีมากเลยค่ะที่พี่ขุนไม่ตกมันนะคะปกติตกมันนะคะช่วงนี้
ใส่เสร็จแล้วก็ นำบาตรมา
เสร็จแล้วแล้วก็ นี่ค่ะ <laughs> มีคนให้คะแนนด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนนะคะแล้วก็พระก็จะทำพิธีทางศาสนาต่อนะคะ
อืม เอาเดี๋ยว
เออ
นี่ค่ะให้พี่ขุนถวายสังฆทานนะคะอนุโมสังฆทานกับ
ถวายเออถูกแล้วเนาะ เออเนาะ
แม่ๆด้วยนะคะ
ขยับมาเรื่อยๆขยับมาเรื่อยๆเออ เออ
ขยับด้านข้าง
เออ เอา เอาพลวัตเขามาจับอีกเออ อันเสือคือเจ้าถืออยู่พี่
ทางเยอะมาก
มันเกิน เออส่วนเกิน มาให้หลวงพ่อทัด
อืม
เออ
คุณหอมข้าวหอมข้าว
เออ โอ้ปัจจัยใส่ทั้งในเด้อปัจจัยมัดทั้งในเลย
ก็ไม่ให้พี่ขุนจับเอาเลย
เออเออ
เอา
เออ เออเออ
อ่า
เออ
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่ขุน
เออ โอ้มีถวายยัง
ถวายให้ครบนะคะสิบรูปนะคะ
งาม
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ขุนขยับออกนะคะ
เออ เอาถวายแล้วก็นบน้ำให้ให้สร้างน้ำ
แล้วก็เดี๋ยวนิมนต์พระไว้สองสองรูปนะคะเดี๋ยวให้ขุนทองกับขุนแสนได้ใส่ด้วย
กราบวัดดี สอง เออ โอ้ ขอทาคือคือ
จ้ะนิมนต์เลยจ้ะเดี๋ยวขอนิมนต์พระไว้สองรูปจ้ะ
เฮ็ดงามเฮ็ดงาม ได้
ถวายด้วย อ่าพี่แสน
เออ ถวายถวายเออ
อ่า พี่แสนให้
เออ โอ้
เจ้าอาวาสนะคะ
งามงามงาม
แล้วก็เดี๋ยวให้น้องขุนทอง
งามหวัดดีเออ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 
ขุนทองให้กับพระก๊อฟนะคะเพราะพระก๊อฟนี่เคย
ท่าน
พระก๊อฟเคยเคยได้เลี้ยงน้องขุนทองนะคะเคยได้จับน้องขุนทองนะคะ
อ้าวตัวน้อยตัวน้อย บักขุนทองติตัวน้อยนี่
ให้คุณทองถวายให้กับพระก๊อฟนะคะ
เออ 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 โอ้อีหยังัโอ้ขุนทองโอ้ทองแดง
คร บ
เออเออหูนกังามตัวน่ะ
คร บ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเด็กๆไปรอทานผลไม้นะคะ
เออ เออ งาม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 
เวลาโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายา สาจยสีติตนังลาปังโชเตปังกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังโหเตจยาสวะ
มันจะนั่งแล้วไม่นั่ง จ้ารถเลื่อนเนี่ยก็ได้จ้ะ
อายุจเทวะเจเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
เดี๋ยวจะให้พระไป รถที่บ้านรถแม่ครัวด้วยนะ
พ สัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
แม่ครัวมาทำกับข้าว ไม่ได้มารดน้ำมนต์นะคะรดให้แม่ครัวด้วย
สัพพธัมมานุภาเวนัสสะโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมัง
นี่ค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะผู้อยู่เบื้องหลัง
คลัง
มีหลายท่านค่ะ อ่าโอเค อันนี้ให้ให้เบิ่งใจจ้ะ ค่ะ เสร็จเรียบ ก็เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก็จะให้ช้างกินผลไม้ต่อเลยนะคะ
ไปฝุ่นอ่ะคุณท่องไปฝุ่นไปยังคุณท่องไปยืนกับพี่
คุณทองมายืนข้างพี่ขุนนี่
คุณ ไปยืนข้างพี่คุณไป เออ
เอาพากอบจะถ่ายรูป ขอบพระคุณผลไม้นะคะจากป้าเจี๊ยบนะคะแล้วก็แม่นุกแม่เจนด้วยนะคะ นี่นะคะภาพบรรยากาศนะคะกินผลไม้กันนะคะ
เบาเบา
เราให้ดับ
นอนนอน
นั่น
ร้อน
อ่า
พอแล้ว
เอาละค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่นะคะสุขสันต์วันเกิดแม่นุกด้วยนะคะ
ให้ขุนเงิน ให้ครอบครัวสามขุนนะคะแล้วก็น้องบ่อบุญน้องเด่นชัยนะคะมีความสุขนะคะ
ครับผม
ร่ำร่ำรวยรวยเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสาธุครับ
ค่ะ อ่า
บ่อบุญคนสวยนะคะ ก็จะมี
เดี๋ยวกินก่อนยังกำลังกิน
ควานแหลมนะคะมารับถุงปันสุขของ
ครอบครัวน้องบ่อบุญค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เรา ก็ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานวันเกิดคุณเงินด้วยนะคะ
เก็บในถุง <laughs> นะตับ
ครับ
อ่า ต่อไปค่ะ ครอบครัวที่สามครอบครัวของคุณปู่พจน์ค่ะ คุณปู่พจน์อยู่ไหมคะ
ปู่พศ เอาก็สั่ง
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับ
ต่อไปครอบครัวที่สี่ครอบครัวลุงแจ็คพี่นาคค่ะ
ค่ะพี่แจ็ค
อ่าควานแจ็คนะคะ
ให้กับคนที่ไปทัวร์นะคะ นี่จ้ะ ค่ะ
ค่ะครอบครัวควานวัดค่ะกับพี่ก้อย
วัด ควานวัดพี่ก้อยพี่ก้อยมาแทน
อยู่ไหมเอ่ย
เดี๋ยวให้แฟนควานวัดมาแทน
ควานวัดเป็นสีข้าวแล้วมีตัวแทนไหมคะ
นี่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ภรรยาควานวัดเป็นตัวแทนรับนะคะ
ค่ะ
เรียกบุษราคำบุษราคำ
ค่ะต่อไป
ชื่อเล่นว่าน้องก้อย
ควานกิ่ง
ควานกิ่งค่ะควานกิ่งต่อไปครอบครัวควานกิ่งค่ะ
ครอบครัวควานกิ่งควานกิ่ง
เออควานควานกิ่งควานกิ่งว่าไง
อ่า
ควานกิ่งไม่อยู่ให้แฟนควานกิ่ง
อ่าเป็นภรรยาคนสวยมารับแทน
เออภรรยาคนสวย
ค่ะ
แต่จะให้อ้วนเหมือนช้างเด้อว่าไง
ค่ะต่อไปถุงที่เจ็ดค่ะครอบครัวควานป่องค่ะ
ครอบครัวน้องปองค่ะ
ควานป่องอยู่ไหมคะ
ควานปองมีไอ้ เพื่อนหรือยังมีเพื่อนหรือยัง
เพื่อน <laughs> มีแฟนหรือยัง
เอามากับใครคะต้องมีคู่มาด้วยหรือเปล่าคะมีครอบครัวยัง
<laughs>
เออโอ้ยังไม่มีครอบครัวเป็นคนโสดคนโสดโอ้คนโสด
ยังค่ะ
อ่ะต่อไป
บอกว่าหายังไม่ได้หาให้หน่อย
น้องเมฆค่ะควานเมฆยังไงดี
น้องเมฆแฟนเมฆแฟนเมฆ
ควานเมฆอยู่ไหมหรือแฟนแฟนควานเมฆ
อยู่บนท้องช้าง
แฟนเมฆ
นะครับ
เอาแฟนควานเมฆมาค่ะครอบครัว
เออต้องอย่างนั้นสิ
อ่า นี่เจ้าสาวป้ายแดงนะ
เออเออโอ้ใช่ใช่ใช่ โอ้ หุ่นเหมือนช้างเลย
ค่ะ อ่า
อ่ะต่อไปครอบครัวที่เก้าค่ะครอบครัวน้องสแตมค่ะ
น้องสแตม
น้องสแตม อยู่ไหนบุญยฤทธิ์ น้องสแตมอยู่ไหมโอ้ไปซักผ้ายังไม่มีคู่ซักผ้า
ให้ ป้าให้ให้ป้ามารีมารับแทนได้ไหมเออมาเลยเดี๋ยวให้คุณยายคุณยายมารับแทน
เออเอาให้คุณยายคุณยาย อ่าคุณยายมาลีมารับแทน
อ่าคุณยายมารับแทน
น้องสแตมบุญยฤทธิ์
<laughs>
เออยกมือไหวก็ไม่เป็นไรยกเลย
เดี๋ยวนะคะ
เอออยู่ดีมีแรง
มีแป๊บนึงแล้วก็
มีสุข
ค่ะครอบครัวของพระก๊อฟค่ะพระก๊อฟ
เออหลวงพี่ก๊อฟหลวงพี่ก๊อฟ
ครอบครัวพระก๊อฟค่ะ
เราจะให้เรา
อ่า
อ่านี่ควานของน้องคุณทองนะคะ
จะให้กับคนที่ไปทัวร์นะคะ
เออ
ตั้งแต่มาเลี้ยงน้องคุณทองก็บวชไม่สึกอีกเลย
เอออ้าวคุณสุกัญญารับแทนหลวงพี่ก๊อฟ เอออ่า ให้อยู่ดีมีสุข
ใช่ค่ะลุงทุนที่เคยให้รถเราไปทัวร์ค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะเป็นครอบครัวลุงทูนค่ะลุงทูน
เออคุณพ่อทองศูนย์
ค่ะ
ลุงทูน
ครอบครัวของลุงทุนนี่เคย
อ่าลุงทูนที่ให้การสนับสนุนรถนะคะให้เราไป
รถ
เออ
ออกทัวร์กันนะคะ
เออ
อ่า
อ้าวให้อยู่ดีมีสุข
ต่อไปครอบครัวลุงเขียวที่ให้ย่าค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะครอบครัวลุงเขียวค่ะ ลุงเขียวเคยสนับสนุนนะคะสนับสนุนย่าเรานะคะ
ลุงเขียวนู่นค่ะ
เป็นยังไงคุณพี่ถนอมมารับก่อน
ครอบครัวลุงเขียว
ถ้าแฟนคุณไม่อยู่นะคุณมารับก่อนเลยหรือจะเอาแฟนใหม่
ลุงเขียว
แต่มีใช้กับ
ก็อยู่ด้วย
อ่าต่อไปค่ะ
จะเอาไปทางไหน
ที่มาช่วย
ครอบครัวลุงเดชค่ะครอบครัวลุงเด
คุณตาอา
ชค่ะครอบครัวต่อไปค่ะครอบครัวของป้าบอยลุงศักดิ์ค่ะ
ลุงศักดิ์มาทำคนทำกับข้าว
แม่ครัวนะคะกับข้าววันนี้แสนอร่อยนะคะ
แท็กซี่
เดี๋ยวนะคะ ลุงเดี๋ยวนะคะ
คุณพี่สุพรรณมาด้วยเหรอนี่
ลุงเดชป้าบอยลุงทุนพ่อโตแล้วก็
ไปไหนสุพรรณ
และสุดท้ายค่ะของครอบครัวลุงพลค่ะ
อ้าว
ลุงพล
คุณหานพลหานพล หานพลบุญเชิดหรือคุณนวลนะครับ แต่งตัวหล่อวิ่งเลยครับ ล้มจะลุกนะครับ เข้ามาเข้ามา ขอให้อยู่ดีมีสุข
เรียบร้อย
ค่ะใช่คนที่เขามาช่วยงาน
ค่ะต่อไปก็ให้ ช้างช้างและพ่อควานพักผ่อนทานข้าวนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานวันเกิดของ
ค่ะ
สีดอขุนเงินในวันนี้นะคะเป็นหนุ่มแล้วนะคะสิบสี่ปีขอให้อายุ มั่นขวัญยืนนะคะร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ค้ำคูณครอบครัวแบบนี้นะคะตลอดไปเป็นที่รักของแม่แม่
มากิน
เอฟ ซี ทุกๆท่านตลอดไปนะคะ